สวัสดีครับ เรามารีวิวดู Toyota เอ็กซิเออร์ ปี สองพัน นะครับ เครื่อง สาม เอส จี ที อี นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้เดิมๆ รถเดิมๆเลยนะครับ ภายนอกก็มาดูภายนอกครับ สีก็ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย เป็นรอยๆเล็กๆน้อยๆตอนขนแมวครับเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมก็โอเคนะ เป็นรถที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ขับดีครับทางไกลสบายมากเลยคันนี้ เดิมๆหมดทุกอย่างล้อเลยเดิมๆมีตำหนิแค่สีตรงนี้เนี่ยนิดหน่อยอ่า เป็นเงี้ย เป็น เป็น เป็นริ้วๆเล็กๆน้อยๆครับ หลังคาไม่มีเม็ดไม่มีปูดไม่มีอะไรนะครับ ภาษีเพิ่งต่อไปนะครับ เป็นอ่ากุมภา หกเจ็ดแล้วครับ มีกระจกหน้าตั้งแต่ซื้อมานะครับ มี มีวิ่งอ่า วิ่งล้าวเป็นเส้นๆเล็กๆนะครับ แต่ไม่เกะกะตานะ ประมาณสักครึ่งหนึ่งอะจากด้านซ้ายมา แต่ไม่เกะกะตาครับ ถ้าใครมีที่ซ่อมน้ำยาที่สมานกระจกก็ทำได้เลยนะครับ แต่ว่าผมใช้อยู่ก็ไม่มีเกะกะตาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอร์แบ็กคู่นะครับ จะเป็น แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส แอร์แบ็กคู่นะ อ่า ไอไอทะเบียนทะเบียนหายไปหนึ่งอันนะ มันข้างหน้ามันหลุดหายเพราะตอนนั้นไปไปอีสานมาแล้วฝนตกมันหนักนะมันมันหลุดหายไป จะเอาข้างหลังไปใส่ข้างหน้าแทนก็ไปแจ้งได้นะครับ แผ่นละร้อยถามขนส่งนะ ข้างๆก็ไม่มีรอยชนไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็มีตำหนิตรงนี้เล็กๆน้อยๆฮะเนี่ยตรงนี้เล็กน้อย โดยรวมแล้วในราคาแค่นี้ถือว่าคุ้มรุ่นนี้จริงๆแล้วถ้าสวยๆนะ สวยๆที่สภาพสวยๆปิ๊งๆเลย นี่ก็คันหนึ่งหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับ เครื่องดีอะไรดีนะครับ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าพวกอะไร power นะครับ มีก็มีเก็บงานเล็กๆน้อยๆในพวกกระจกไฟฟ้านี่ต้องใช้มือช่วยบ้างเป็นบางจังหวะมันฝืดๆหน่อยๆอืดๆนะ เพราะว่ารถมันใช้แต่แอร์กัน ไม่มีผุเลยครับคันนี้ไม่เคยโดนชนไม่เคยผุเลย ใช้ลงใช้ล่างไม่มีผุยางเยิงดีนะไม่มีผุเลยเหล็กเหล็กไม่มีผุ ครับ ต่างจังหวัดเราก็มีบริการสักส่งได้นะครับ ถ้าไม่ไกลมากนะเลยก็ขอค่าเดินทางหน่อยนะ ขอค่าเดินทางหน่อยครับ ส่งได้เลย รถดีจริงต้องวิ่งขับส่งได้ทั่วประเทศ คุ้มนะครับ อ่า เป็น เป็นรถตัวท็อปเลย ปี สองพัน หายากนะครับ ราคาขนาดนี้นะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อมาครับ สวัสดีครับ